สวัสดีจ้า ช่องใจใหม่ Official ดำเนินรายการโดยแอดมินปาโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับ ต่อจากช่วงคลิปปาโกครับ พี่น้องครับ จากช่องปาโกมาเบิ่งช่องใจใหม่ครับอัปเดตครับพระเอกของช่องใจใหม่ครับตอนนี้ยังบ่ยอมครับ ยังรอครับ ยังมีปัญหากับรถส้วมอยู่ <laughs> โอ้ยรถส้วมออกกันสิจังสิเขาครับ ตอนนี้ยังยืนใส่ความคิดว่ากูจะไปยังไงมาจังได <laughs> ป๋ารัตน์เฮาครับเราต้องละเอียดครับในการจอดเพราะว่าเราต้องพิถีพิถันในการรับการนอนเราว่าเราสิอยู่จังใดเราสิเขานอนได้จังใดประเภทใดจังใดนั่นนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเตรียมตัวครับเดี๋ยวรอให้รถส้วมออกครับบัดนี้เราจังสิเข้ามาครับเราสิเข้าท่าใดพี่น้องครับ เบิ่งสไตล์พระเอกเฮาครับพี่น้องครับ สไตล์พระเอกเฮา
สายไว้ลูกสายไว้ทำจับที่ไว้
หลังจากคลิปปาโก
จับช่วยกันจับช่วย
ผ่านมาครับมาเบิ่งคลิปยายใหม่ต่อครับพี่น้องครับ ของช่อง ขึ้นปฐมเล่นครับ บัดมาเอาของเสียจาก ทีมปฐมออกครับ บ่ซั้นบ่ได้ครับ เดี๋ยวเกิดสาวน้อยเขามานะ ส้วมเต็มเกิดปัญหา เหม็น <laughs> รถสามคันครับเขาจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับป๋าโก้รถให้บอลจะนักดนตรีครับรถแม่ลำไยป๋าหนุ่ยครับพี่น้องครับ เหลือป๋ารัดคันเดียวครับ เหลือป๋ารัดคันเดียว เดาใจแล้วครับว่าสิจังใดครับ เราเสียวหน้าเขาหรือเสียวท้ายเขา หรือเสียวหน้าเขาเอาพี่น้องเอา รถสวมไปแล้วครับ เออ ตัดคู่แข่งไปแล้ว <laughs> เอาเหลือเล่าแล้วครับสิขึ้นรถแล้วครับ กำลังสิขึ้นรถแล้วครับ โอ้บ่แม่นครับบ่แม่นครับอันนี้คอนวอยครับเล่าขึ้นรถไปแล้วครับ เห็นเสื้อดำๆคือกัน ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว คาดว่าเราสิเอาท้ายเข้ามาพี่น้องท้ายมันสิวิดบ่ คาดว่าเด้
ปัจจัยเฮามื้อนี้คือแต่งตัวงามแต่มื้อนี้ มื้อนี้คือแต่งตัวรอแต่
เราสิเอาท้ายเข้ามานี่บ่หรือเราสิจั่งใดหรือสิเอาหน้าเข้ามา
ที่เป็นการนมัสการนมัสการ
เอาหน้าเข้ามาครับพี่น้อง
เคยเสียงเคยเสียงระดับที่
เอาหน้าเข้ามา
เพื่อน สายเสีย
เอาหน้าเข้ามาบ่หรือเอาท้าย
โยมแม่จะเข้าใจ
หรือตั้งลำแนวใดเอาวัดใจ สรุปแล้วเอาท้ายครับ เอาเราคือมาเบียดเราคือบ่เบียดซ้าย เราคือบ่เบียดซ้ายแล้วมาเบียดทางขวา
โอ้ไม่ร้อย
ฮะ
กระเป๋า
เราคือบ่เบียดซ้ายไปหานายปอด หรือเราสิ
กระเป๋า
หรือเราสิเอาต้นไม้ใหญ่ต้นนี้บ่เป็นเกณฑ์
ทำบุญร้อยเดียว
แล้วเราสิเลี้ยวไปจั่งใดจั่งสิหวิด
หลวงปู่หมดแล้ว อย่าลืมเอาผ้ายัน
ไปบอกเลาบ่ได้ดอกครับเพราะว่าบ่รู้ว่าเลาสิอ่านใจเลาบ่รู้ว่าเลาสิไปจั่งใดครับ ครับ ครับ เลาสิเดินหน้าเข้ามาข้างส้วม ครับ อืม บัดออกเลาถือว่าเลาสิออกได้เดะเพราะว่าเลาเอาหน้าหน้าเข้ามานี่เลาก็สิถอยเสียบแบบเก่าบ่ ครับ นี่เลาอ่านหมากไว้แล้วนี่ครับ เสียบรั้วเสียบไปถูรั้วบ่ บ่เสียบเอาจั่งซี้เลย นี่ได้หมากเพราะว่าเลานอนข้างนี้ครับพี่น้องครับ เลานอนข้างนี้ แต่ว่าก็สิจืดแหน่จักหน่อย น่ะดึงเบรกมือแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็สิจืดแหน่จักหน่อย จืดบ่ล่ะ จืดบ่ เขา อ่า คันเลาเอานี่ต้นตีก็สิดันเข้ามาแล้วเดะโอกาสถอยบ่มีแล้วเดะบัดนี้ เพราะว่ารถเส้นเส้นนี้บ่บ่มีรถเข้าแล้ว ครับบ่มีเข้าแล้วครับ เปิดโอกาสให้ถอยอีกนิดนึง เพราะว่าฝั่งหลังรถอาจารย์ดนตรีต้องให้รถเข้าออกได้เพราะว่ารถ รถลงทานเพิ่นสิมา รถลงทานเพิ่นสิมา น้ำแข็ง เดี๋ยวสิไปเสียบเอง ถอยมาอีกคันมันแฉะถอยมาอีก เราสิถอยบ่พี่น้อง เพราะว่าหม้องที่เราสินอนมันมันร่องน้ำมาพอดี ยังหำ กระเดา กระเดาบ่ ถอยอยู่พี่น้องเอาฟังความอยู่ถอยอยู่มันแฉะดีแล้วบ่ถอยมากก็แฉะเจ้าของ <laughs> มาอีกอีก อีก พอพอพอเปิดตู้บ่ได้ พอแล้วพอแล้วมันสิเปิดตู้บ่ได้ตู้เจ้านอนน่ะ อืมเอาดับเครื่องแล้วจบเกมแล้ว
ลวกกินกับแจ่วน่ะ
เออผัก กระเดาลวกบ่แต่ลวกกินกับหยังก็แซ่บ บ่ค่อยขมบ่ พี่น้องเข้าที่เข้าทางกันเบิดทั้งสี่บาทแล้วพี่น้องครับ ทีมงานรถบัสสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับพี่น้องเข้าจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้กลางวันมีลำซิ่งว่าซั่น ครับลำซิ่งเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวยายไหมสิ ไปถ่ายให้ชมกันครับหมอลำซิ่งครับพี่น้องครับ บ่ทันได้ลงจากรถอยู่พระเอกเฮา เอา ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสะดวกปลอดภัยไร้กังวลแล้วที่จอดเราวันนี้ โอ้มาหนุนหล่อครับพี่น้องมาหนุนหล่อ ไป ฟ้อนอาหารหมอลำซิ่ง ฟ้อนอาหารหมอลำซิ่ง
อยู่ไหนล่ะหมอลำซิ่งอ่ะ
นั่นบ่ได้ยินเสียงหมดนั่น
ไม่บ่แม่นเสียง
โอ้ เวทีหมอลำซิ่งเนี่ยนะสมจิตบ่อทองเด้เขาว่า ภายในแล้ว
โอ้ยคือนอนพอขี้เฝ้าเหี่ยวเด้อครับ
โอ้คนมักเนาะ มันดีแล้วมันดีแล้ว ลงจากหมองนอนก็ เขาเฮ็ดไว้ให้ทาตั้งสิบห้าห้องแหมไม่เอี่ยมเลยน่ะ โอ้ ให้เขาที่แรกบ่เขา
ถ้าเขานี่ถ้าผมตื่นมา
บ่หม่องนอนเราอยู่ฝั่งนี้มันเป็นหยังดอกหม่องนอนอยู่ฝั่งศาล
เออเอาดีละดีละ มึงหันบอกไอ้ถอยมาว่าจะกันนอนใส่บวกเขา
ไว้นะ
ซ้ำซ้ำเก่า
เออบวก บ่แม่นนี่หรอกขี่นางเอกปฐม
นอนพอ เนี่ย
เหี่ยวนางเอกปฐม
เออ
เออทั้งนางเอกนางรอง นอนเฝ้าเอาเออเอา
เดี๋ยวมาเบิ่งนำเขาบ่ล่ะมื้อคืนเนี่ย
เอาขอบคุณทุกการติดตามช่องยายไหม
มา ช่วงเตละ
โอ้
Official สวัสดีครับ